ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้นะคะก็มีหลายฝักหลายฝ่ายนะคะออกมา
ค่ะ
นำข้อเสนอนะคะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเมืองด้วยนะคะข้อเสนอของการใช้มาตราเจ็ดแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ก็ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ทางออกสุดท้ายของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเมืองในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องมิควรกับการดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเมืองติดตามรายงานจากคุณณภัทร
ค่ะ
ไพศาลชยกุลค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ดูเหมือนจะเดินเข้าสู่จุดแตกหักและบางฝ่ายเชื่อว่ากำลังเดินถึงทางตันทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจึงมีความพยายามจากคนบางกลุ่มที่จะเสนอทางออกเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับสังคมโดยเฉพาะการหยิบยกมาตราเจ็ดขึ้นมาที่คิดว่าเป็นคำตอบสุดท้ายของการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้ หนึ่งในนั้นคือการนำเสนอของคณะรัฐบุคคลด้วยการให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นผู้เสนอและรับสนองพระบรมราชโองการและพระราชวินิจฉัยทางออกวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ดูเหมือนจะเป็นความพยายามอีกครั้งหลังไม่สามารถเรียกร้องให้หาทางออกมาแก้ไขวิกฤตของบ้านเมืองได้นางสิริพันธ์นกสวนสวัสดีนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เห็นว่าข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และเป็นข้อเสนอที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างสุดโต่งเพราะตามรัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายมาตราใดให้อำนาจกระทำการดังกล่าวอีกทั้งวิธีการนี้ยังเป็นการย้อนกลับไปสู่การใช้อำนาจอาญาสิทธิ์ของกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งขัดต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง
ท่านเหล่านั้นเนี่ยคิดว่าประเทศไทยเนี่ย เมื่อถึงทางตันก็
อืม
ให้ให้เป็นเหมือนกับอยู่ในสมัยที่เป็นสมบูรณาญาสิทธิราช
ครับ
นะคะก็คือเอ่อมองว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยเป็นผู้ที่ ได้รับความเคารพเป็นศูนย์รวมจิตใจดังนั้นก็
ครับ
ก็ขอให้พระองค์ทรงมาแก้ปัญหาแต่ถามว่าอำนาจนี้เนี่ยคำถามคืออำนาจเนี่ยมาจากไหนก็คือตัวรัฐบุรุษเองคือพลเอกเปรมในฐานะที่เป็นประธานองคมนตรีก็ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็จะไม่ได้มีอำนาจในการสนองพระบรมราชโองการได้
อือฮึ อืม อ๋อ ครับ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นการอ้างมาตราเจ็ดเพียงแต่บอกว่าอันนี้ต้องถือว่าเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างสุดโต่งคือนอกกรอบของรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ
อืม
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ยังเห็นด้วยว่าการนำมาตราเจ็ดมาใช้ในการแก้ไขปัญหาถือเป็นการดึงสถาบันกษัตริย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงทั้งที่ความเป็นจริงแล้วยังมีแนวทางอื่นที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้มาตราเจ็ดและที่ผ่านมาเห็นว่าเป็นเพียงความพยายามของคนบางกลุ่มที่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศทางการเมือง
กฎหมายมหาชนนักวิชาการทางรัฐศาสตร์เองหรือเราอ่านรัฐธรรมนูญเองเนี่ยดิฉันก็ไม่คิดว่าเอ่อมันจะไปถึงทางตันจนเกิดสุญญากาศนะคะ
ครับ
คือเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญหรือการมีรัฐธรรมนูญถ้าเรายังยึดถือรัฐธรรมนูญและยึดถือระบอบประชาธิปไตยนะคะอันนี้สองคำที่ต้องชัดเจนก่อน
ครับ ๆ
คือไม่พยายามที่จะไปเลี่ยงหรือบิดเบือนมันเนี่ย
อือฮึ
รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญได้ร่างเอาไว้อย่างชัดเจนรัดกุมอยู่แล้วอย่างเช่นในกรณีที่ถ้าจะตีความสุดโต่งซึ่งสำหรับดิฉันเองก็มองว่าออกจากพิกลพิสดารอยู่มากเลยนะคะว่าถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีถูกวินิจฉัยหมดให้ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจจะรักษาการก็คือเป็นปลัดกระทรวง
อือฮึ ครับ ปลัดกระทรวง อืม
นะคะซึ่งหลายคนก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะก็คืออำนาจบังคับบัญชาตามลำดับชั้นของระบบราชการและการบริหารราชการแผ่นดิน
อือฮึ อืม ครับ
ก็เป็นปลัดกระทรวงนะคะทีนี้ถามว่าเมื่อเป็นปลัดกระทรวงแล้วเอ่อเอ่อมันจะเป็นสุญญากาศทางการเมืองไหมมันก็ไม่ควรจะเป็นเพราะว่าก็จัดจัดให้มีการเลือกตั้ง
อะฮะ อือฮึ
แม้บรรยากาศทางการเมืองที่ประชาชนทั่วไปสัมผัสได้จากการสร้างบรรยากาศของคนบางกลุ่มว่าประเทศกำลังเดินเข้าสู่สุญญากาศทางการเมืองและจำเป็นต้องใช้กลไกบางอย่างในการแก้ไขปัญหาแต่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์กลับเห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้คือการเลือกตั้งแต่หากมองว่าการเลือกตั้งยังไม่ใช่ทางออกก็ควรทำประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนว่าต้องการให้ประเทศเดินต่อไปอย่างไรซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งในระบอบประชาธิปไตยที่สามารถทำได้ในสถานการณ์ทางการเมืองเช่นนี้